สวัสดีค่ะ พบกับ PramiLive แม่บ้านไทยใน UK นะคะ วันนี้มี่ก็กลับมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ช่วงสงกรานต์กลับมาเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ อากาศร้อนมากๆค่ะ วันนี้มี่ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ พอดีมี่ถมดินที่นานะคะ ปีที่แล้วน้ำท่วมมากๆเลยนะคะ ปีนี้จะทำนาก็เลยต้องถมดินขึ้นนะคะ แล้วก็ปั้นคันนาใหม่เพื่อที่จะทำนาปีนี้นะคะ หวังว่าปีนี้ฝนตกน้ำจะไม่ท่วมเหมือนปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เนี่ยค่ะ กลับมาครั้งนี้ก็กระเป๋าบานนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ดินก็แพงนะคะ แพงรถหนึ่งที่มี่ถมก็ประมาณ 650 บาทนะคะ ถมหมดนี่ประมาณก็เกือบ 500 คันรถนะคะ ก็ถือว่าลงทุนกับที่ดินนะคะ ก็สักวันมันก็ต้องได้ผลตอบแทนกลับคืนมา อย่างน้อยเราปลูกข้าวเราก็ได้กินข้าวนะคะ มีที่นาแล้วก็ต้องทำนานะคะ ปลูกข้าว ก็เนี่ยค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศที่หลังบ้านนะคะ บ้านมี่จะติดทุ่งนาตรงนี้นะคะ แปลงนา บ้านมี่ก็จะอยู่ด้านบนนู้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าดินมันต่ำมากๆเลยนะคะ ดินต่ำมากเลย แล้วก็ก่อนที่มี่จะสร้างบ้านมี่ก็ถมเยอะเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้บ้านหลังนี้ขึ้นมา เพราะว่าบ้านมี่ที่ดินจะเป็นนาลุ่มนะคะ เป็นที่ดินที่ต่ำมากๆเลย แล้วก็พอจะทำอะไรเราก็ต้องถมดินขึ้นนะคะ เพื่อที่จะปรับพื้นที่ให้สูงขึ้น เพื่อที่จะปลูกบ้าน พอปีที่แล้วนะคะ ฝนตกน้ำหลาก เพราะว่าบ้านมี่เนี่ยจะอยู่ข้างคลองน้ำ ปีที่แล้วอุทกภัยมา น้ำท่วมหมดเลยนะคะ แถวนี้ท่วมหมดเลย ที่นาก็ท่วม แต่ว่าก็ข้าวก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ ก็ท่วมประมาณอาทิตย์หนึ่งน้ำก็ลด ข้าวก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าก็กลัวว่าปีนี้น้ำจะท่วมอีก ก็เลยปรับพื้นดินให้สูงขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆไปดูคลองน้ำข้างๆบ้านนะคะ ว่าบ้านอยู่ติดคลองมันก็ดีอย่าง แล้วก็เสียอย่างนะคะ ดีอย่างก็คือว่าเราทำนาเราไม่เคยขาดน้ำนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าเป็นช่วงน้ำหลากหรือว่าช่วงอุทกภัย น้ำก็อาจจะท่วมที่นาได้เหมือนกันนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่อันนี้ก็คือคลองข้างบ้านนะคะ คลองข้างที่นาของมี่เลยนะคะ คลองใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่ามันแห้งแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เดือนเมษาก็อากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งก็ยังไม่มีน้ำเดี๋ยวพอเดือนหน้านะคะ ก็เริ่มที่จะเป็นฤดูฝน ก็จะเริ่มทำฤดูทำนาก็จะมีฝนตกนะคะ เดี๋ยวมี เพื่อนๆเห็นไหม เมื่อก่อนดินมันจะที่นาจะ ต่ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ้านมี่ก็นู่นอยู่สูงๆนู่นนะคะ กว่าจะได้ปรับพื้นที่ให้สูงขนาดนี้ก็หนักเอาเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่า อากาศจะร้อน ช่วงกลางวันนี่อากาศร้อนมากนะคะ ช่วงเย็นๆก็พอจะมีลมบ้างนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะมี่เองไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆเลยนะคะ ประมาณเกือบ2 เดือนได้ มี่ก็กำลังที่จะสะสมเวลาใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้มีโฆษณาเข้านะคะ เพราะว่ามี่เองก็ลบคลิปไปหลายคลิปเหมือนกัน นี่จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็จะมีต้นดอกไม้ ส่วนนี้จะเป็นต้น ดอกจานนะคะ เขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกดอก ไม่จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะคะมันเป็นดอกถ้าทางภาคอีสานเขาจะเรียกดอกจาน ดอกจานนะคะ มีดอกปีบ ที่ปลูกแล้วก็มี มะม่วงนะคะ ก็ปลูก เนี่ยพื้นที่ต่ำเลยนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า เป็นหญ้าสำหรับวัว แต่ว่าแม่กับพ่อก็ขายวัว ไปหมดแล้วนะคะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ทางนู้นนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นบ่อปลานะคะ เดี๋ยวว่างๆมี่จะพาเพื่อนๆ ไปชมที่บ่อปลานะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำก็ลด เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะคะ น้ำก็จะลดตาม ฤดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านย่านะคะ จะเป็นบ้านยายนะคะ จะเป็นบ้านยาย ตากับยายก็อยู่หลังนี้นะคะ หลังนี้ตากับยายก็จะรกหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะมีพวกไก่ พวกอะไรเงี้ย เป็น มีไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านแต่ก็ไม่ค่อยฆ่า ก็ได้แต่มีแต่เลี้ยงเขา แต่ว่าไม่ค่อยชอบฆ่าสัตว์ฆ่าไก่ไม่ชอบเลยนะคะ นี่ก็มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วง มีต้นลำไย กล้วยนี้ ต้นกล้วยนี้ตั้งแต่ตอนปลูกบ้านนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ มี่เอามาปลูกเองนะ แต่ว่าเขาไม่มีลูกนะคะเพื่อนๆ มี่เป็นคนที่ปลูกอะไรที่จะกินลูกไม่เคยได้เลยนะคะ ไม่ได้เลย เดี๋ยวมี่จะขึ้นไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวลัดไปทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไป ขี้เกียจขึ้นทางตรอกแล้วก็เข้าตามซอกซอยนะคะ นี่ลัดมา นี่ก็จะเป็นแท้งน้ำบาดาลนะคะเพื่อนๆ แท้งน้ำบาดาล แล้วก็มีน้องหมานะ น้องด่าง ไม่เลี้ยงไว้นะคะ แดดก็จะส่องเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องเอาเขาเข้าร่ม ปกติมี่จะเอาเขาเข้าร่ม แต่ว่าเวลากินข้าวต้องให้เขากินในกรง ไม่งั้นเขาจะไล่ไก่ พอไก่มาแย่งกินนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องลักกี้ ลักกี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีแฟนคลับหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องลักกี้นะคะ น้องลักกี้เป็นหมา พันธุ์บางแก้วมั้งคะ ผสมไซบีเรียนนะคะ น่าจะใช่ น้องลักกี้ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้มีพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่ บ้านจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ